ต้อนรับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการตีฆ้อง ร้องข่าวนะฮะจะไปดูงานตลาดนัดสินค้าเกษตรกรกันที่เขตตลิ่งชันครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับทางคุณพรทิพย์วัชรดิลกครับผู้อำนวยการเขตตลิ่งชันนั้นแจ้งว่าเขตมีการจัดตลาดนัดสินค้าเกษตรของดีเขตตลิ่งชันขึ้น
ค่ะ Yeah
โดยในงานสามารถจะเลือกซื้อสินค้าประเภทพืชผักปาเก้ครับผม
ค่ะ
พืชผักพื้นบ้าน
โอ้อุยตายแล้วค่ะไม่เป็นยางมะตอยไปเลยล่ะคะอ๋อนั่นไม่ใช่พื้นบ้านนั่นพื้นถนนขอโทษค่ะ
มันพื้น ใช่ ให้บอกไว้แล้วไม่พอแล้วพี่เลิกเล่นได้แล้วนะครับเป็นพืชผักพื้นบ้านตลิ่งชันมีผักปลอดสารพิษจากโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่และเกษตรพอเพียงนะครับและสินค้าผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนในพื้นที่เพื่อเป็นการสร้างโอกาสนะครับของเศรษฐกิจแล้วก็เป็นการกระตุ้นรายได้ด้วยนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ให้เกษตรนั้นนะครับใช้เกษตรอินทรีย์ในการเพาะปลูกตลอดจนนะครับมีการจำหน่ายสินค้าเกษตรนานาชนิดเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านเขตตลิ่งชันนะครับงานนี้งานดีจัดตั้งแต่พรุ่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
2 กรกฎาคม
น่ะ
หน้าลานอเนกประสงค์ครับสำนักงานเขตตลิ่งชัน
ค่ะ
เพิ่มเติมครับฝ่ายพัฒนาชุมชนโทร 024343148 ย้ำ 024343148 2 กรกฎาคมพรุ่งนี้ที่ตลิ่งชันครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย พวกผักต่างๆเนี่ยเขาขึ้นชื่อไฮโดรโปนิกทั้งหลายผักปลอดสารพิษ ไม่งั้นจะมีซอยชื่อซอยสวนผักเหรอฮะ
อ๋อใช่ครับผมว่าหนึ่ง
ตลิ่งชัน เป็นอะไรคะพี่
กดไหลย้อน
อ๋อเหรอคะ กดไหลย้อยเลยนะคะ
ย้อนครับผม
ค่ะค่ะ
เถียงไม่ได้ด้วยขึ้นมาถึงคอด้วยคุณผู้ชม
เราเหลือเวลาที่จราจรเอ้ยจราจรกันไหมคะ
จราจร ไปดูการจราจรครับผม
ค่ะ
เฮ้ยมันทรมานของกดไหลย้อนเนี่ย
<laughs> อ่ะพี่ช่วยก่อน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ Victory Monument ซ้ายมือนี่คือฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางพญาไทราชเทวีและสะพานหัวช้างสยามสแควร์นั่นเองนะคะ
ครับผมโดยปริมาณรถมีปริมาณค่อนข้างที่จะน้อยนะเคลื่อนตัวได้ชะลอตัวความเร็วที่ประมาณ40
ค่ะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับส่วนในฝั่งขวาจะไปทางโรงพยาบาลราชวิถีไปทางตึกชัยไปทางสังฮีการจราจรเคลื่อนตัวดีความเร็ว60
ค่ะ อืม
กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับจากอนุสาวรีย์ชัยไปประตูน้ำครับ
ค่ะ อืม นี่เลยโอ้
ตรงนี้คือมุมที่นำเสนอก็คือเป็นมุมที่เชื่อมต่อจากประตูน้ำที่จะไปทางราชปารภมักกะสันไปสามเหลี่ยมดินแดงครับ
อืม
จะเห็นได้ว่าเป็นการจราจรในฝากฝั่งเดียวคือว่าวันเวย์เพราะว่าฝั่งขวาเป็นบัสเลนนะครับการจราจรจากประตูน้ำจะไปมักกะสันนะครับไปราชปารภผู้ผิดครับไปราชปารภมักกะสันมีปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะเส้นทางการจราจรเป็นสีแดงความเร็วต่ำกว่า20
อืม ค่ะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อืม
จากประตูน้ำไปต่อราชประสงค์กันเลยครับ คุณผู้ชมนะฮะให้ระมัดระวังเส้นนี้หน่อยเพราะว่าวันนี้คือวันศุกร์ที่1 กรกฎาคมวันเงินเดือนออกด้วยนะครับหรือว่าออกมาแล้ว
ค่ะอืม
จะมีการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะฉะนั้นหลีกเลี่ยงเส้นทางที่เป็นใจกลางเมืองด้วยนะครับอย่างเช่นราชประสงค์จะเข้าประตูน้ำตอนนี้มีปริมาณเยอะมากครับ
ค่ะ อืม
เส้นทางการจราจรนี้ติดขัดความเร็วใช้ไม่ได้นะฮะเป็นความเร็วต่ำกว่า20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับขออนุญาตนำเสนอวันนี้3แยกแล้วกันนะครับที่ราชประสงค์ปิดท้ายกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่สี่แยกเหรอคะ
สี่แยกคงจะไม่พอเวลาเกินเขาบอกว่าจ่ายด้วยประมาณนาทีละประมาณ
อ๋อค่ะ ค่ะ
20,000
ลาเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นเรื่องราวนะฮะของสาระความบันเทิงในรายการตีฆ้อง
ค่ะ
ร้องข่าวนะครับพุธหน้าติดตามเรื่องผีจากพี่ลูกน้ำได้ติดค้างกันไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมทวงนะคะแต่ถ้าไม่อยากฟังก็ลืมไปค่ะ
วันนี้เราสองคนนะฮะพี่ลูกน้ำปาจารีสนสินพงศ์ผมพีพฤกษ์แก้วพิบูลนะครับน้องแพรโปรดิวเซอร์รายการตีฆ้อง
ค่ะ
ร้องข่าวแล้วก็ทีมงานนั้นลาไปก่อนครับช่องของเราเมืองหลวงของเราทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร PSI 221 วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ